ในวันข้างหน้าลึกๆเลยอ่ะถ้าหากว่าแบบ ฐานมั่นคงแล้วฐานแน่นแล้วอ่ะผมก็อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเราทำกันสามคนนะนะแล้วก็ มีสินค้า และพี่ทำสินค้าผมจะทำช่องนั่นแหละแล้วเราสามคนก็มาคุยกัน
อืม ครับ
เนี่ยผมว่าอาณาจักรของสาวกของคนที่ชอบอะไรแบบเนี้ยผมว่าน่าเราน่าเราเอาเราผมว่าเราเอาอยู่อ่ะพี่
เอ่อ ไม่คืออย่างเอาเอาเอาเรื่องประเด็นอย่างไอไอ้นโมนะ
อ่าเดี๋ยวย้อนกลับมานโมแป๊บนึงก่อนก็คือว่า
อ่าครับผม
เอ่อเนื่องจากว่าผมเหมือนถูกผมเหมือนถูกถูกล้างอ่ะ ช่วงที่ผมเจอพี่สองคนแล้วอ่ะ
ครับ
ผมก็ตั้งปณิไม่เชิงตั้งปณิธานหรอกแต่ผมมองว่าสองคนนี้แหละคือ connection สุดท้ายที่ผม ที่ผมจะไม่ เหมือนกับไม่ให้ไม่ให้มีอีกแล้วอ่ะต้องจบที่สองคนนี้เท่านั้นเพราะไม่งั้นน่ะ ผมรู้สึกว่าชีวิตผมจะไม่ไปไหนละ เพราะในชีวิตผมมี
อืม
connection เยอะมากเยอะพอสมควรแล้วกันแต่ว่าคนที่ผมคลุกคลีมากที่สุดก็คือสองคนหลังนี่แหละนอกนั้นหนุ่มก็ไม่ได้ไปคลุกคลีเพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ไม่อยากจะให้เขามาแบบ คือถ้าเราทำได้ไม่ดีพอที่ connection หยิบยื่นให้เราหรือว่าทุ่มเทกับเราเวลาเรา ผูก train หรืออะไรก็ตามทีอ่ะ ผมกลัวว่าจะเสียความสัมพันธ์ไปผมก็เลยไม่ไม่ไม่
ครับ
connection คือเรียกเขาเรียกว่าไม่ไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่เอื้อประโยชน์ก็เลยไม่เอาก็เก็บไว้ไว้เก็บไว้อยู่ใน list ไว้ก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยจนมาเจอพี่หมอกับบิตคอยน์แล้วแหละทีนี้ประเด็นก็คือว่าหลังจากที่ผมฟาว ผมฟาวมาสามปีผมมาพักฟื้นอยู่ประมาณสองปีเพราะสองปีผมมาเจอพี่อันนี้มันขึ้นปีที่สาม เสร็จปุ๊บนั่นแหละไอความระยะเวลาที่มันทำให้ผมอยู่กับพี่อยู่ตลอด
ครับ
สามคนเนี่ยอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อย มันก็ซักฟอกเสร็จ อ่าวันที่คุยเรื่อง เช้าพี่หมอบ่ายบิตคอย มันทำให้ผมรู้สึกว่า ดีขึ้นเป็นลำดับจากเดิมแล้วก็มาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นพอจนถึงสุดท้ายนะ
แต่ใครนอรูปหล่อ
ก็ต้องไปใต้พอไปใต้
เข้ามาในจอสิชอยสมอย
ผมก็มีเจตนาว่าเออ บ้านพ่อเราบ้านญาติคือญาติผมจะเยอะมากตั้งแต่ยะลาขึ้นมาเลยอะพี่
ท่าทางที่เธอสง่า แล้วไม่มาบอสคอยเรนสมอย
พอเสร็จ พอเสร็จใจหนึ่งเฮ้ยแม่เขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเดี๋ยว
สตูดิโอ ต้องมีแฟน
เอ่อจะผ่านพ่อท่านคล้ายซึ่งท่านเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์
ต้องแควน ต้องแควนเชื่อ
หนุ่มก็เอ้ยถ้าเจอก็ดีไว้เผื่อเราได้ กราบไหว้นู่นนี่นั่นซึ่งจริงๆผมไม่ใช่คนแบบนี้เพราะว่า <laughs> ง่ายๆผมไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยทำอะไรแบบนี้ แล้วก็ไปที่หลวงปู่ทวดแม่เขาก็ไปบนไว้นู่นนี่นั่นเสร็จ
ครับ อืม
อีตอนขากลับ ผมเจอญาติอะพี่จนมาเจอญาติกลุ่มสุดท้ายที่นครศรีธรรมราช
ครับ
ซึ่งพี่ญาติผมแต่ละคนนะพี่ตั้งแต่สตูลพัทลุงอะพี่ เฮียเขาเจอชีวิตที่หนักกว่าผมล้านเท่าพี่เรื่องของผมแม่งกลายเป็นเด็กกระโปงโป้งเลยพี่เออ
เด็กน้อย ครับ
คือโลกพี่หมอโลกผมแคบพี่ผมไม่มีสังคมผมไม่โตมากับเพื่อนผมไม่มีเพื่อนตั้งแต่เด็กเลยพี่ผมเป็นคนที่อยู่กับ
อืม
อยู่กับตัวเอง ตัดสินใจเองอีโก้อันนู่นนี่นั่นอะไรของเองตัวเองไปหมดแล้วก็ถ้าพูดถึงอะนะจังหวะชีวิตมันดี
ครับ
มันก็เลยไม่รู้สึก
มันดีเกินไป
ครับพี่มันก็เลยไม่รู้สึก
มันดีเกินไป
ผมก็เลยไม่ได้วางแผนชีวิตแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าแผนชีวิตต้องทำยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละอย่างที่บอกทักษะชีวิตกับทักษะอาชีพเสร็จปุ๊บ
อืม
ผมแม่งก็มาเจอกับญาติ ที่นครเสร็จผมมาเจออาสะใภ้ พี่หมออาสะใภ้ผมเขาลิ้นดำลิ้นฝาดอะพี่พี่เคยรู้เรื่องพวกนี้ไหม
ครับ เอ่อเอ่ออะไรนะมันจะมีพวกที่ลิ้นดำพุงดำอ่ะ
ลิ้น เออ
ที่เขาสักอ่ะใช่ป่ะ
เปล่าเปล่าไม่ได้สักมาแบบธรรมชาติเลยพี่ลิ้นที่เป็นลิ้นมีปานมีฝาดมาแต่เด็กเลยอะ
อ๋อ อ่าอ่าเหมือนเหมือนเคยได้ยินอยู่อะที่จะ
เออ เออ
มีเหมือนแบบ ที่เขาเชื่อว่าจะเป็นวาจาสิทธิ์ด้วยอ่ะ
ใช่พี่
ใช่ไหม
ใช่พี่ไอ้เชี่ยแล้วแม่งก่อนหน้านั้นน่ะผมไปที่วัดหลวงปู่ทวดแล้วก็วัดไอ้ไข่แล้วก็
อ่า
ไปเจอแต่ไม่ได้ไปพ่อท่านคล้าย แต่พี่หมอเข้าใจไหมว่าระหว่าง <laughs> ง่ายๆเลยนะพ่อท่านคล้ายเป็นปูนปั้น ยังไม่ไม่ได้เจอตัวจริงแต่ผมดันเจอคนจริงๆที่มีลักษณะแบบเดียวกับพ่อท่านคล้ายอ่ะพี่
ครับ อืม
ผมก็เชื่อผมก็ผมก็เริ่มคิดก็เหมือนวันนั้นพอเราเหมือนบอกผมเจอพี่ผมรู้เลย ผมแม่งหมายหมายเอาเอาปูนกาหน้าผากเลยว่ายังไงก็เขาเรียก หนุ่มรู้สึกได้แล้วกันอ่ะ เหมือนเจอบิตคอยอ่ะเหมือนกันพอเราเฮ้ยเชื่อเราไม่เคยเราเจอเขานานแล้วเราเรารู้จักกับอาผู้หญิงเรานานแล้วอาสะใภ้อ่ะแต่พอเรามามาเราจะกลับออกจากประตูทางใต้แล้ววันมันเป็นวันสุดท้ายแล้วเราขึ้นกรุงเทพแล้วอ่ะผมก็เฮ้ยเชี่ยแม่งทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บ
ครับ อืม
อาชีพเขาว่าตอนเนี้ยเอ่อเขาทำสวนทุเรียนทำสวนปาล์มทำนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็พูดถึงการขายของพี่เชื่อไหม <laughs> เชื่อเขาพูดเลยว่าของมีอะไรตั้งแต่เขาขายมาในชีวิตอะไม่เคยขายไม่หมดไม่เคยขายไม่ดีไม่มีวันที่จะขายไม่ดีพี่เขาเลี้ยงลูกสามคนน่ะเรียนเอกชนหมดอะ ผมก็เลยมานั่งคิดโอ้โหไอ้ห่าเราไปอยู่ไหนมาอะไรเงี้ยพี่ ผมก็เลยเล่าเรื่องออนไลน์เขาฟัง
อืม
พอเล่าเรื่องออนไลน์ว่า adapt จากออฟออฟไลน์มาเป็นออนไลน์แล้วก็ไลฟ์ไลน์เนี่ยมันทำให้เพิ่มมูลค่าหนักเข้าไปอีกอะไรเงี้ยเพราะเราเราฟังเขาว่าพี่เรารู้เลยว่าที่เขามีศักยภาพมากทั้งสามีและภรรยาแล้วก็ อาผู้ชายผมอ่ะเขาเป็นทหารซึ่งอยู่ในค่ายอยู่แล้วพี่ก็คือกว้างขวางอ่ะ เสร็จเอาล่ะเรื่องนี้ก็จบไปผมก็เล่าเรื่องแค่นี้ให้เขาฟังไม่นานนัก ตื่นเช้ากลับมาเราก็จะออกจากนครแล้วก็เลยไปแวะที่วัดพระธาตุพี่
ครับ อืม
ก็ผมก็แน่นอนอ่ะผมพกกล้องผมก็ต้องทำคอนเทนต์โดยปกติผมก็ไล่ทำไปเรื่อยๆๆตอนนี้ผมทำห้าช่องนะพี่อีกช่องหนึ่งอ่ะที่พี่หมอบอกว่าทำอย่างเดียวอ่ะนึกออกไหม
ครับ อืมครับ
เออผมก็เลยไปทำอีกช่องหนึ่งที่มันอาเจียรีวิวเวอร์ไว้ เสร็จ
อ่า
ผมก็ไปเจอไอ้เม็ดตัวนี้แหละพี่
อืม
ผมก็เลยหาแม่งเมื่อวานเราคิดเราคุยกับอาผู้หญิงเรื่องเรื่องผลไม้ว่า เราเราจะทำคอนเทนต์ให้เขาเราจะสร้างแพลตฟอร์มให้เขาแล้วก็สอนอาผู้ชายถ่ายแล้วเดี๋ยวเขาก็จะถ่ายทุกวันเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นเองเพราะว่า คอนเทนต์ที่ดีที่สุดอ่ะไม่จำเป็นต้องตัดต่อดีแสงสวยดีอะไรดีดิบๆเถื่อนๆแต่ขอให้มันจริง
ครับ
เขาพูดนะพี่แม่งโอ้โห inner แบบ ชัดอะโคตรชัดเลยอะเป็นอะไรที่ชัดมากกันแล้วกันเราเราทำละครมาเรารู้ว่าเนี่ย
อืม
character อย่างเงี้ยคนชัดเสร็จเว้ยพี่ ผมก็เลยเปลี่ยนจากผลไม้ผมก็เลยคิดตอนขากลับผมขับรถเองก่อนถึงกรุงเทพตรงซื้อเกลือเสร็จผมก็ขับผมก็ขับรถเองละ พี่เชื่อไหม ผมจะบอกว่า flow แม่งกลับมา พอ flow มันมาเสร็จปุ๊บพี่ผมคิดอะตั้งแต่ต้นกลางปลายอะเหลืออย่างเดียวแค่ลงมือทำ ตอบคำถามพี่หมอก็คือว่า เอ่อคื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 ออย่างงี้เหมือนผมเจอพี่อะ เจอบิตคอย
ครับ
ผมคิดแบบ pattern เดียวกันเลยผมผมถนัดสิ่งที่ผมทำแต่ผมไม่สามารถที่จะอยู่ใกล้กันหรือทำยังไงคือมันอาจจะไม่ยังไม่ถึงจุดนั้นเวลานั้นนะนะแต่ว่าผมจะบอกว่าจุดหนึ่งอะเวลาที่ผมคุยแล้วผม
อืม
flow หนักๆอะ ผมมองเห็นภาพพี่อะนะ
ครับ
เอ่อจับสินค้า ผมแม่งเป็นตัวเหมือนกับหมาเห่าพี่พวกเด็กเลี้ยงแกะที่แม่งตะโกนตะโกนว่าแกะมาแล้วแกะมาแล้วอ่ะ
อืม อืม
เออแล้วไม่รู้แหละมันน่าจะมีอะไรทำด้วยกันได้แล้วสามารถสร้างมูลค่าได้นั่นแหละมันก็คือแคทคิดแพทเด้วยกันเสร็จปุ๊บย้อนกลับมาที่เมนาโมผมก็เลยหาแม่งก็ ผมเดินเข้าไปถ่ายในตลาดอะพี่ตลาดพระของนครศรีธรรมราชอะ
ครับ
พี่ มันไม่จำเป็นหรอกว่า เออคือของเขาอ่ะมันไม่ต้องเคลมสมุนไพรกับความเชื่อไม่ต้องเคลมพี่
อืม
นี่คือสิ่งที่หนุ่มอยากทำมาตั้งนานแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อความเชื่อกับสมุนไพรไม่ต้องเคลมและมันไม่มี <laughs> มันไม่มีใครเขาเคลมกันแล้วกันนะอ่านั่นแหละเพราะฉะนั้นเราทำหน้าที่อะไรเราทำหน้าที่แค่ส่งผ่านเราไม่ได้การันตี
อืม ครับ อืม
ผมก็เลยมองว่าโอ๊ยแม่งไอ้ที่เขาทำกันนะพี่เอ่อเครื่องราง A เครื่องราง B เครื่องราง C อ่ะผมเห็นเขาขายกันใน ในออนไลน์เฮ้ย มันไม่ได้เก่านะพี่มันไม่ได้เขาเรียกมันไม่ได้ผ่านความขลังอะไรมาเลยอ่ะแต่มันน่าจะมีมวลสารมีนู่นมีนี่ทำไมเขายังขายกันเลยเป็นร้อยร้อยล้านพันล้านนะพี่ซึ่งหนุ่มไม่ได้คิดจะรวยถึงขนาดนั้นหรอกแต่หนุ่มมองว่าผมแม่งอยากทำอะไรก็ได้นะเว้ยพี่หมอจะบอกพี่หมอเลยว่า
ครับ
ผมอ่ะไม่ได้แคร์เรื่องการทำนะผมแคร์ไว้หาแม่งเมื่อไหร่กูจะเจอ
อืม
niche ของเราที่มันเป็นช่อง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมก็เอาแล้วอ่ะขอให้ผมเจอเถอะเพราะผมรู้ว่าเวลามัน
อืม
flow อ่ะมันมัน มันหลั่งไหลมากแล้วก็แค่เราลงมือทำเดี๋ยวแม่งก็เกิดผลเองอ่ะอะไรเงี้ยให้แค่มันเป็น niche ของเราจริงๆเสร็จเว้ย
อืม ครับ
ผมก็จะกลับแล้วผมก็เวียนผมก็เวียนร้านอาหารร้านขนมอยู่อยู่ในตรงพระธาตุนั่นแหละผมก็เวียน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 จนมาเจอเราก็ถามเฮ้ยพี่อันนี้มันเม็ดอะไรเม็ดนโมมันคือ
ครับ อืม
มันคือนะโมตัสสะภะคะวะโตหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามัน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 ก็ไม่เชิงแต่ว่าเขาก็เล่าที่มานิดหน่อยซึ่งผมก็ยังไม่เก็ตแต่ในขณะเดียวกันผมกำลังจะบอกว่าอ้าวไอ้ห่า แม่งถ้าเราสร้างโมเดลขึ้นมาแล้วเราเอาการ นำเสนอแหล่งท่องเที่ยวคือทำคอนเทนต์นะพี่โดยเราต้องทำคอนเทนต์ก่อน พอทำคอนเทนต์เสร็จปุ๊บเราก็เอาเครื่องรางมาลงพอเอาเครื่องรางลงอ่ะให้คลิปกับคอนเทนต์นะพี่มันไปด้วยกันให้มันเดิน
ครับ
เสร็จปุ๊บ ผมมาเจออาผู้หญิงที่เป็นอาสะใภ้อ่ะคือผมอ่ะพี่หมอผมจะไม่เป็นตัวเลขเลยผมไม่ get ผมไม่ชอบแล้วก็ไม่ถนัดแต่อาผมอ่ะพี่ ผมเชื่อว่าเขาคุยได้ก็คือคุยค้าค้าส่งค้าปลีกหรือคิดนู่นนี่นั่นนะพี่เล็กติดต่อแล้วเขาเป็นคนใต้ด้วยไงก็คือให้เขารับผิดชอบไป
อืม
เรามีหน้าที่อย่างเดียวสร้างคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์แล้วก็เอาสินค้าลงตะกร้าและอย่างเราก็ไม่ต้องสต็อกเพราะว่าอะไรโหพี่ ผลิตภัณฑ์ตรงนั้นน่ะเยอะชิบหายเลยเครื่องเอ่อเครื่องรางของขลังอ่ะ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นขอให้มันเป็นโมเดลแรกก่อนให้มันได้ถ้าโมเดลโมเดลแรกมันได้มันจะขายอะไรก็ได้พี่ เนี่ยคือที่หนุ่มอยากทำความใฝ่ฝันสุดท้ายของหนุ่มอ่ะก็คือขายความเชื่อกับขายสมุนไพรพี่
ครับ
เพราะผมรู้ดีว่ามันมาแน่
อืม อืม
นั่นแหละครับมันก็ด้วยประการฉะนี้จนมาถึงกรุงเทพ ผมก็ก็อะไรอ่ะก็ก็ก็ ก็จะดูซิว่าไอ้ inner ตอนนั้นมันหมดไปไหม flow มันตกไหมซึ่ง
ครับ อืม
แน่นอนทำอะไรมันก็ต้องมีเม็ดเงินลงทุนแล้วนะผมก็มานั่งคิดไอ้ห่า
ครับ
เราแม่งขับรถได้เรามีรถ คือผมคิดเป็น step เรื่อยๆอะพี่หมอว่าเฮ้ยแล้วเราจะตั้งไข่ยังไงวะเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะไปเบียดเบียนใครอ่ะ เสร็จปุ๊บ
ครับ
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะลงใต้ลงใต้ไปแล้วก็ไปคุยอีกทีให้เขาฟังแบบว่าให้ให้ให้เขาเห็นภาพแบบที่เราเห็นก่อนถ้าเกิดเขาไม่เห็นภาพมันจะทำได้กันลำบากเดี๋ยวมันจะตีกัน
ครับ
ว่าเราทำคอนเทนต์ยังไงอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วมันจะคอนเทนต์มันจะมันจะปูไปสู่อะไรในอนาคตอะไรเงี้ยเพราะว่าหนุ่มเล็งแล้วว่ายังไงคอนเทนต์มาแน่พี่
ครับ
คอนเทนต์แม่งจะมาเนี่ยตัวตนเนี่ยจะมาไว้ง่ายอ่ะต้องทำให้ตัวเองเป็นที่รู้จักเข้าเข้าไว้อ่ะนั่นแหละ
อืม
เสร็จ
ครับ
เสร็จปุ๊บ เอ่อไม่นานนักหนุ่มก็เริ่มคิดได้แล้วหนุ่มก็มานั่งดูมือถือมันรูดฟีดขึ้นมาแถวบ้านหนุ่มมันเป็นสุวรรณภูมิเว้ยมันมีแคป มันมีแกร็บ มันมีลาล่ามูฟมันมีส่งคนส่งสินค้าสิ่งที่ผมเจอก็คือต้องไปทำใบขับขี่
ครับ
ผมก็เลยไปทำใบขับขี่เว้ยพี่เนี่ยคือที่มาที่ผมไปทำใบขับขี่แล้วใบขับขี่ผมมันเรียกว่าทอสองมันใหญ่มากพี่
อืม อืม
มันขับรถอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สองล้อและไม่เกินสิบล้อเนี่ยทอสองมันคุมหมดเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นรถสาธารณะนู่นนี่นั่นผมก็เลยไปทำเนี่ยเดี๋ยวช่วงบ่ายไปรับคุณจุมตรีก็จะไปตรวจประวัติอาชญากรรมสี่สิบห้าวันซึ่งผมก็เลยบอกพี่ว่าเนี่ยแม่งใช้เวลา
อืม อะฮะ
พอมันใช้เวลาเสร็จปึ้ง
อืม
ผมก็เลยอ่านั้นเราก็ไม่ต้องรีบพี่อีวันที่ผมคิดจะไปทำใบขับขี่แม่ง
อืม อืม
ตกกลางคืน ก็มีคนมาขอเบอร์ผมก็รู้แล้วว่าไอ้ห่าไม่ละครก็ทำผู้ช่วยผู้กำกับตื่นเช้ามา
ครับ
ก็เซฮัลโหลมาเลยมาเล่นละครหน่อยซึ่งพี่หมอ แม่งเป็นฝันอีกฝันหนึ่งของผมเว้ยที่ผมเข้าบ้านบิ๊กบราเธอร์เว้ย
คือ
คือมันไม่ใช่ละครเส้นคือหมายความว่าที่ผมเล่นมาตลอดอ่ะมันเป็นเส้นเพราะมันเป็นละครของของของที่ผมทำงานเองพี่เข้าใจไหม แบบ
ครับ
เหมือนผมรู้จักพี่หมอแล้วพี่หมอเอาผมเล่นได้อะแต่ละครอันเนี้ยมันเป็นละครที่แม่งไม่ได้เกี่ยวกับเส้นเลยมันเป็นเป็นละครที่ ที่เขาเรียกไปเล่นเลยอะไรเงี้ยที่เป็นคนนอกซึ่งผมไม่รู้จักอะไรเงี้ยแล้วคนที่เลือกผมคือคนที่ผมไม่ได้ชอบด้วยพี่
เอ้าแล้วทำไมเขาถึง มาคุยมาเลือกพี่อ่ะ
เดิมผมเคยไปเล่น ของผู้กำกับท่านนี้แล้วเขาเห็นผมเล่นแต่ว่า
อืม
ผมอ่ะพี่หมอตอนที่เราสำคัญตัวผิดอ่ะ
อืม
เออเราสำคัญตัวผิดไปหลงหลงหลงความหลงความเป็นตัวเราหลงความคิดเราหลงความรู้สึกเรา
อืม
แม่งเลยทำให้เราบล็อกตัวเองไปเลยแล้วก็กลายว่าเราไม่ชอบเขาไปเลย สุดท้ายเว้ยพี่ คนที่เราไม่ชอบแม่งเขานั่งอ่านบทเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็นึกถึงเราพี่
อืม
เออแล้วคนนั้นคือผู้กำกับ คนที่เราไม่คนที่เราไม่ชอบ
อืม
ผมก็เลยเฮียแม่งเจ๋งว่ะ
อืม
ผมผมก็เลยวันที่ผมไปเจอผมก็เปิดใจเลยนะพี่ผมสารภาพกับเขาเลยอะเพื่อที่ว่าผมจะได้ไม่บล็อก ผมบอกว่าผมเป็นคนที่ขี้วิตกจริตผมเป็นคนที่ไม่คุ้นชินแล้วผมก็จะกลัวไปเลยอะไรเงี้ยผมไม่ได้จะว่าจะไปเกลียดหรือว่าไปอาฆาตพยาบาทหรอกไม่ใช่หรอก
อืม
แต่ว่ามันทำให้เราอะสะท้อนตัวเราเองว่าอ๋อหลังจากที่เราจบหลักสูตรเอ่อพ่อหมอบิดคุยมาโดยวิชาไอ้เจ้าไอ้ไอ้ไอ้เจ้าชายน้อยอะนะ ผมก็เลยเล่าให้เขาฟังพอเล่ามันก็ปลดล็อกพี่หมอผมกำลังจะไป
ครับ
เอ่อเอ่อทำบัตรประชาไอ้ใบใบขับขี่แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันโทรเข้ามาเว้ยพี่เราจะเดินออกจากบ้านแต่
ครับ หมายหมายถึงผู้กำกับใช่ไหม
เงิน ใช่งานตัวเนี้ยแม่งวิ่งเข้ามาชน
ไอ้ไอ้ตัวเนี้ย
ใช่ ใช่
โอเคโอเค
เออผมถึงถามพี่ไงนี่ไงว่า พี่หมอบอกว่าอะไรวะเวลาคิดเวลามันมัน
อืม
warp ใช่ไหมให้หนึ่งให้ให้ให้ย้อนสอนผมเคยทำนะเว้ย
อืม ครับ
มัน warp มาเสร็จปุ๊บนะมันให้ไปขวาผมไปซ้าย มัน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 มีสามข้อผมเคยทำคลิปด้วยนะนั่นแหละซีสูตรสามข้อพี่หมอนั่นแหละ
อืม
เสร็จปุ๊บเว้ยผมก็อ้าวเฮียแม่งแล้วให้กูคิดยังไงวะเนี่ยอ่ะก็ต้องก็ก็ก็ไปอ่ะก็ก็ไปเพราะฉะนั้นพอไป คราวนี้มันเป็นจุดที่ผมจะต้องตั้งใจแล้วเพราะว่าอะไรผมแม่งฝันมาตั้งนานแล้วพี่ว่า ผมถึงเคยเล่าให้ฟังเลยว่าไอ้ห่าแม่งกูเป็น
อืม
Big Brother กูทำผู้ช่วยผู้กำกับกูยังไม่ได้เข้าวงการทีวีเลย ไอ้เนี่ยแม่งเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้เข้าวงการบันเทิงแบบเต็มตัวแล้วผมเป็นนักแสดงแล้วทีเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ช่วยไม่ใช่อะไรแล้วแล้วก็ไม่ได้ใช้เส้นด้วย พอเสร็จ ผมก็อ่ะปล่อยให้มันดำเนินผ่านไปแล้วผมก็เลยวางวางแผนว่าอีตัวนโมอ่ะแม่งผมคงต้องไปเพราะว่ามันเป็นล็อตมันเป็นบิ๊กใหญ่ซึ่งผมบอกตรงนะพี่ตอนผมคิดมัน flow มัน flow ได้แต่เวลาลงมือทำอ่ะโอ้โหแม่งโคตรปีนบันไดเลยพี่ผมก็เลย เอ่อพี่เป็นคนแรกเลยที่ผมเล่าให้ฟังแบบโดยละเอียดเนี่ยประมาณเนี่ยคร่าวๆประมาณนี้ครับพี่เชิญครับ
อืม ครับ อืม เอ่อ ผมแค่อยากจะ ไอ้ที่เรื่องเรื่องเกี่ยวกับนโมเนาะอันนี้ผมโฟกัสที่ผมถามก่อนแล้วกัน
อืม อืมอืมอืม
พี่อยากจะนำเสนอในมุมของเครื่องประดับหรือว่าในมุมของความเชื่อ
เอ่อเป็นได้ทั้งสองอย่างถ้าพี่หมอบอกว่าเป็นเครื่องประดับเพราะอะไร
เอาเอาความชัดเจนของพี่ก่อน
ถ้าความชัดเจนผมต้องเล่นเรื่องที่มันเคลมไม่ได้มันไม่เออมันไม่ต้องเคลมเพราะว่าเราต้องเอาพื้นฐานของ
อืม
ของของเนื้อหาของเครื่องรางเพราะเพราะผมง่ายๆเลยพี่มันเราจะปลอดภัยก็ต่อเมื่อเราเกาะภาษาเขาไว้
นั่นนั่นนั่นคือพี่จะจะเล่นในมุมของของความเชื่อถูกป่ะ
ใช่ครับ
และเนื้อในที่พี่พูดพูดกับสื่อและออกแสดงตัวเองมาตลอดเวลาสิ่งที่พี่แสดงออกคือพี่เชื่อในวัตถุหรือว่าพี่เชื่อในความรู้สึก
เชื่อในความรู้สึก
ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แล้วนั่นคือสิ่งที่ผมถามไงว่าพี่จะลงทุนเองหรือพี่จะออกหน้า
คำว่าลงทุนนะ
มันขัดแย้งกันป่ะ
คำว่าลงทุนคงไม่แล้วออกหน้าถ้าออกหน้าเอ่อผมน่าจะอยู่ในส่วนของนำเสนอสินค้ากับทำคอนเทนต์ส่วน
เออ อ่าถ้าเกิด
ครับเชิญครับ
ถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นน่ะถ้าเกิดเป็นแบบนั้นน่ะผมว่าเออ work เราถ้าเกิดเราอยากจะอยู่ในเบื้องหลังใช่ไหมเรา
อือฮึ
เราสามารถไล่ได้ง่ายง่ายๆพี่คือแบบเราทำเป็นเหมือนกับเออเราไปเจอนี้มาเขามีความเชื่อแบบนี้นะมีเขาแบบเออเขาเชื่อถือกันอย่างนี้นะเราแค่นำเสนอมันเหมือนเป็นสื่อกลางอะเนาะแล้วถ้าเกิดเราในในมุมของการขายมันง่ายมากพี่พี่สามารถเริ่มขายได้เลยก็ได้
อืม อืม ครับ ใช่ใช่ ครับ
เนี่ยแค่ไปดีลแค่ไปดีลกันเฮ้ยเดี๋ยวทำเป็น
ครับ
dropship ก็ได้พี่รู้จัก dropship ป่ะ
ไม่ไม่แต่เคยได้ยินอยู่
วิธีวิธี dropship คือง่ายๆเลยพี่ไปหาลูกค้ามา
อืม
เราคุยกันก่อนเนี่ยผมไปทำการตลาดผมไปทำอะไรอย่างนี้ให้เนี่ยผมขอกี่เปอร์เซ็นต์คุยกันให้จบ
อืม ครับ
นะ
ครับ
พอเสร็จแล้วปุ๊บพี่รับออเดอร์มา
ครับ
พี่รับออเดอร์มาเสร็จปุ๊บพี่ส่งออเดอร์นี้ไปให้เขา
อือฮึ
หน้าที่ของเขาคือแพ็คของส่งตามออเดอร์เงินเวลาเก็บเงินเก็บที่เราก่อนแล้วเราค่อยแยกแยกยอดมาแล้วค่อยไปเคลียร์ยอดกัน
อือฮึ อือฮึ
เนี่ยคือการ drop ship พี่ไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องไปวิ่งเอาของเองไม่ต้องเอามาของแพ็คเอง
อือฮึ ครับ อือฮึ
win-win ทั้งสองฝ่าย
อือฮึ
เออแต่ว่าถ้าเกิดทำในมุมเนี้ยแล้วพี่ไม่ได้แบบไปลงลึกพี่แค่อินกับเรื่องเออมันสามารถสร้างรายได้ได้แล้วเรากำลังตื่นเต้นกับมัน
ครับ ครับ ครับครับครับ
แต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ลงลึกนะไม่ลงลึกแล้วไม่ถลำลึกนะครับ
ครับ อือฮึ
ผมเออผมสนับสนุนนะแต่ถ้าเกิดพี่ลงลึกในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของแบบ
อือฮึ
เอ่อเป็นตัวเองเลยอ่ะอันเนี้ยมันจะขัดกับสิ่งที่พี่พยายามจะนำเสนอให้กับคนอื่นและทำมาตลอด
เข้าใจ
ผมเลยต้องถามต้องถามเตือนตรงนี้ก่อนเนาะ
ครับ
ไม่งั้นน่ะเดี๋ยวสิ่งที่พี่สร้างมามันจะกลายเป็นเป็นเป็นการทำร้ายพี่เองนะเดี๋ยวมันจะดาวอีก
เข้าใจเข้าใจเข้าใจนั่น
อ่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยเออก็โอเคพี่ลุยได้เลยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับครับ
อืม
โอเค
อืมพี่เจ๋งเจ๋ง
ก็ ก็ก็อยากจะบอกเพราะว่าเสียงของเราสองคนน่ะมันก็จะถูกบันทึกและทำเป็นคลิปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่าเนี่ยคือข้อดีที่ผมบอกเพื่อนๆไงว่าผมมี มีความโชคดีของพันธมิตรของผมหรือว่าเอ่อ connection ผมแบบนี้นะฮะที่อยู่ๆก็ได้ต้องมาคุยเรื่องนี้ให้กับพี่หมอฟังนะฮะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นน่ะ เอ่อ ผมอ่ะจะบอกว่ายังไง ยังไงอ่ะมันต้องมีแน่ๆแหละทีนี้ไอ้คำว่ามีอ่ะก็คือนี่แหละครับคือคำตอบหรือ
อืม
confirm ก็คือว่าเนี่ยที่พี่หมอเขาคุยกับผมฟังเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้น เอ่อเพื่อนๆเตรียม เงินในกระเป๋าได้เลยว่าจะต้องจริงๆแล้วผมไม่ได้ inner อะไรเลยพี่หมอ
อืม
ผมไม่ได้ inner แต่ว่าผมอยากผมเห็นเห็นช่องมันพี่ว่ามันทำธุรกิจได้มันทำเงินได้
ครับ อืม
โดยที่เราอ่ะไม่ต้องเอาเราไม่ต้องเอาทัศนคติเราอ่ะพี่ลงไปเจือเลยไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยพี่เราแค่ผ่านงานเฉยๆอ่ะพี่มันส่งของอ่ะ
ครับ อ่า อันนี้ก็ ผมผมว่าอันนั้นตอนนี้นะ
ครับ
มันเป็นหนึ่งใน list นะเป็นหนึ่งใน
ครับ
list ของพี่ละกันแต่ที่พี่บอกว่าพี่อยากจะได้แบบ
ครับ
เป็นแบบ niche product สักอันหนึ่งที่แม่งเป็นแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในการเปลี่ยนชีวิตอะ
อืม
ไอการที่เราจะเป็น niche ได้อะมันต้องมี
อืม
inner พี่
อ่าเห็นด้วยถูกต้องพี่เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
อย่างอย่างอย่างที่ผมทำทุกวันเนี้ยผมไม่ได้ ผมไม่ได้อินกับ ชาโสมผมไม่ได้อินกับสมุนไพรไทยเลยนะ
อืมอืมอืม
ผมอินกับการเป็นธรรมชาติ และธรรมชาติมันเลือกจะใช้อะไรอ่ะเนี่ยเรา worldwide มากเลยพอเราเรารู้พื้นฐานของธรรมชาติใช่ป่ะเฮ้ยเราเราไม่ได้ปฏิเสธยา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 เคมียาแผนปัจจุบัน
อืม อืม ครับครับ อืม อย่าฝรั่งอ่าอย่าฝรั่งครับครับ
เราแค่รู้จักใช้มันแล้วพออ่ะยาสมุนไพรใช้มากก็ไม่ดีเราแค่รู้จักใช้แต่ผมอินกับการอยู่ระหว่างกลางฉะนั้นมันสนุก
ครับ อืม อืมครับพี่
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดพี่พี่อินอย่างเงี้ยพี่อาจจะไม่ได้อินในวัตถุ แต่พี่อินในการทำคอนเทนต์น่ะ
อืม ใช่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 
เออ ถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดเราอินในการทำคอนเทนต์น่ะ แม่งไม่ต้องพี่ไม่ต้องไปแบบหวังแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรอกเนี่ย
ครับ
พี่อินกับการทำอย่างเงี้ยพอเดี๋ยวแม่งจะเจอเอง
ครับ ครับพี่
อย่างของผมอะแม่งอินกับสมุนไพรอ้าว วันนี้คืนดีเอ้าโปรไบโอติกติดตลาดเว้ยเฮ้ยชาโสมติดตลาดเว้ยเราไม่มีทางรู้เลย
อืม
product ไหนมันจะติดตลาดแต่ถ้าเกิดเราอินในสิ่งที่เราทำอ่ะเดี๋ยวมันจะเจอเอง
อืม ครับ ครับพี่
แต่ถ้าเกิดเราแบบเฮ้ย ไอไอเนี้ยน่าจะเป็นเว้ยอันนี้น่าจะได้เว้ยแล้วเราไปปักใจกับมันถ้าเกิดแม่ง fail มาเราเหวเลย
อืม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 
เราเซ็งเลย
ครับพี่
นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่
ครับ ครับ
ไอเรื่องที่พี่เคยอันนี้ได้อีกคอนเทนต์หนึ่งนะ
ครับพี่
ไอที่พี่เคย ทำเรื่องเห็นแก่ตัวใช่ไหม
อืมอืม
อ่าในคลิปอย่างนั้นน่ะอันเนี้ย มันจะเป็นอีกอีกระดับหนึ่งให้พี่ได้วัดตัวเองนะ
อือฮึ
อย่าลืมเห็นแก่ตัวนะพี่
ครับพี่โอเคผมรู้เลยว่าพี่หมอพูดถึงอะไรโอเคเข้าใจ get อันนี้ get เลย get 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 อันนี้พี่หมอเคยสอนผมตั้งนานแล้วเรื่องเนี้ย
นะครับเพราะ เพราะไม่งั้นน่ะ
เออ
พี่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก
ครับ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 รู้ละครับครับ แหม่
นะครับ
แหม่เขารู้จักผมดีจริงๆเขารู้เลยว่าผมเป็นคนยังไงครับแหม่
อ่า เพราะว่าเพราะว่าคือจากฟัง ฟังไทม์ไลน์ของพี่ที่พี่เล่าให้ฟังอ่ะพี่เหมือนผม
อืม
ในสมัยก่อน
อืม
ผมแค่เจอเร็วกว่าเท่านั้นเอง
ครับพี่ครับพี่
มันจะมีอยู่ช่วงชีวิตเราที่มันแบบไอ้เหี้ยแม่งง่ายจังวะแม่งแบบ flow ปั๊บปั๊บปั๊บไม่เคยเจออุปสรรคเลยแบบ
อืม
จนเราแบบอีโก้ถลำลึกอะ
อือฮึ
แต่แค่ผมโดนตบกะโหลกเร็วเขาหน่อยเท่านั้นเอง
<chuckles> ครับครับ
เออแต่ว่า สุดท้ายอ่ะ มันจะมาให้เรา วัดเรื่อยๆ
อือฮึ
ทุกวันนี้ผมก็ยังโดนวัดโดน challenge อยู่เรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเรามีภูมิแล้วเนี่ยมันมันจะเริ่มก่อนเฮ้ยมึงผ่านได้ยังถ้ามึงผ่านแล้วเดี๋ยวกูค่อยไป
อือฮึอือฮึ
stage ใหม่ ไปเจอบอสตัวใหม่ มันเจอไม่สิ้นสุดนะพี่แต่แค่มันจะเปลี่ยนรูปร่างไป
<laughs> เออ เออ เออเออ
อย่างทุกวันเนี่ย ไอ้ที่ผมออกมาพูดถึงเรื่องร่างกายใช่ไหม
อือฮึ
ทุกวันเนี้ยผม challenge กับร่างกายตัวเองอยู่
อืม
เพราะว่าลึกๆแล้วในใจต่อให้เราเข้าใจธรรมชาติเท่าไหร่อ่ะผมยังยึดติดกับการที่กูเคยวิ่งมาราธอนได้เอาจริงๆนะทุกวันนี้ที่ผมไปซ้อมวิ่งอ่ะ
ครับ อืม
แค่สิบกิโลทุกวันนี้ผมเหนื่อยชิบหายเลย
อืมอืม
ร่างกายผมไม่เหมือนเดิมมันมีการเสื่อมแบบเสื่อมมากๆและการที่ผมให้คำปรึกษาใครทุกคนหนึ่งอ่ะ
อืม อือฮึ
ทุกคนเวลาคุยกับผมจะรู้สึกดี
อืม
แต่ในทางกลับกันน่ะผมเอาพลังงานดีๆไปให้เขา
ครับ
และผมเอาของไม่ดีของเขาอะมา
เห็นด้วยพี่
แล้วมันสะสมอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันต่อให้เราพยายามจะคลายมันออกเนาะ
อืม
แต่ ทุกอย่างอะ ถ้าเกิดตามตามตามหลักฟิสิกส์นะ
อืมอืม
มันจะมีแบบขาเข้าเท่ากับขาออกใช่ป่ะ
เห็นด้วยเห็นด้วย
แต่ตามความเป็นจริงอะเวลาเข้ามาเวลาออกมันไม่ออกทั้งหมด
เข้าใจพี่
เขาจะเรียกว่ามี accumulate คือการสะสม
อืม อืมฮึอืมฮึ
ตลอดเวลา
ครับ
นี่แหละมันมันเลยแบบมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราต้อง challenge แล้ว
อืมฮึ
เราอาจจะเราตอบโจทย์เรื่องสุขภาพเอ้ยเราตอบโจทย์เรื่องรายได้แล้ว
อืม ครับ
เนี่ยคราวเนี้ยมามาเรื่องสุขภาพอีกแล้วเดี๋ยวพี่จะต้องเจอ
เออ
challenge
ครับพี่
แล้วเนี่ยเดี๋ยวพอพี่ถลำลึกมาเนี่ย
อือฮะ
ผมถึงให้เตือนไงให้ทำ animal flow อ่ะ
ครับพี่
เพราะพี่จะเริ่มเจอเรื่องไขข้ออีกเยอะ
อืมอืมอืม
และยิ่งถ้าเกิดไปทำงานอย่างนั้นเดี๋ยวพี่อินพี่สนุกทำงานกลางคืนมีอะไรก็กินโอ้โหตากแดดอ่อนเพลียกูแดกน้ำหวานเดี๋ยวมาอีก
อืมครับพี่
แล้วจะหนัก
ครับ
เนาะ
โอเค
โอเคครับ
ครับพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมิตรภาพดีๆของของเรา
ไว้ ไว้ไว้มาไลฟ์กัน
ครับพี่ครับพี่
ช่วงช่วงนี้เหงาไม่ได้คุยกับใครบ้างเลย
อ่าได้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  เหมือนกันเลยเนี่ยอ่าบิตคอยก็พูดอย่างนี้แหละ
<laughs>
เออ
อ๋อโอเค
ครับพี่
คืนนี้เลยไหมล่ะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวนัดก่อนครับเดี๋ยวนัดก่อน
<laughs> โอเคโอเคครับ
เดี๋ยวนัดก่อนครับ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 สวัสดีครับ